สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Official ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยเสลานะครับผม ที่นี่ก็จะปลูกผัก ปลอดสารพิษ แล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ตะเล่ง
ครับผม
แล้วก็
พี่สายรุ้ง
สายรุ้งค่ะ
พี่สายลุงนะครับ วันนี้ก็ตะเล็งกับพี่สายลุงนะครับ ก็จะมาให้ความรู้เรา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างในและ
เรียนรู้บ้านห้วยเสลาตอนนี้เราก็มีที่ปลูกผักปลอดสาร และตอนนี้ก็มีที่ท่องเที่ยว
นี่ครับเก็บ
เชิง
นี่ครับ
น้ำ
ครับ
เกษตรอินทรีย์ควบคู่กันไป
เพราะว่าลูกหลานถ้าไม่พามาซื้อผักนี่ไม่มีที่ท่องเที่ยวยาก
ครับผม อืม
เราต้องล่อลูกหลานมาปุ๊บให้เขามาอยู่ที่ท่องเที่ยว
ครับ
มีท่องเที่ยวด้วย
ก็คือซื้อผักด้วยแล้วก็มีที่เที่ยวด้วยเลย
ใช่พ่อแม่ก็คือเขาเข้าไปซื้อผัก
ครับ
แล้วก็ให้ลูกอยู่ที่ตรงนี้มันเป็นที่พักผ่อน
อืม
เห็นอยู่เนาะ
ครับผม
กำลังเริ่มได้ กำลังเกือบปีเนาะ นั่นแหละ
ถ้าแหล่งท่องเที่ยวจะแหล่งท่องเที่ยวกำลัง
ไม่ตรงนี้ กำ ลังจะ เริ่มเป็น
เริ่มแต่วันที่21 22นี่ก็จะมีหน่วยงานมา เชิงรุกอีกทีหนึ่งค่ะเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละจะเน้นตรงนี้ค่ะกับ
อืมครับผม
เกษตรอินทรีย์
เพราะว่าช่วงนี้บูม
ครับ
มีแต่ทุกหน่วยงานเข้ามาหา
กำลังเข้ามา
อืม
ข้างหลัง
ครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะให้ตาเล็งพาเดินไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
พาเที่ยว
โอเค ไปกันเลยครับ
ชมบรรยากาศด้านในกันครับมีผักอะไรบ้างพี่น้อง
ก็คือหลักๆหลักๆในสวนนี้ก็จะเป็นแบบ เกษตรอินทรีย์แล้วก็แบบปลอดสารพิษเป็นหลักนะครับ
เป็นผัก ไอ
ผักนี่มีผักอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่อะไรนะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ ผักล้มลุก
อืม ครับผม
คือปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
พืชล้มลุกจ้ะผักกินใบกิน
ครับ
ใบ
จ้ะ
อืม
คือไม่ต้องใช้
แต่ช่วงนี้
ระยะยาวใช่ไหม
จ้ะช่วงนี้จะปลูกยากหน่อยเพราะอากาศมันร้อน
ครับ อืม อากาศร้อน
อากาศร้อนจะปลูกแต่ที่ว่าที่เน้นอินทรีย์มากๆจะอยู่โซนตรงโดมค่ะ
แต่ร้อน
ครับผม
ตรงนั้นเขาจะเป็นอินทรีย์ล้วนของเขาเพราะว่าเขาจะ ปลูกผักได้หมุนเวียนกันขายกันตลอดค่ะ
ครับ
นี่คือตัวล่อลูกหลานเข้ามาอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะค่ะ
อืม เนี่ยตรงนี้นะครับ
จ้ะ
นี่
สามารถมาเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศดีครับ นี่
บรรยากาศดีมากเลย
อย่างในโดมนี่มีผักอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
น่าจะเป็นสลัด
อืม
พวกสลัดค่ะค่ะค่ะ
สลัดอ๋อ สลัดปลอดสารพิษนะครับ
เมลอน
ค่ะค่ะ
อืม เมลอน โอเค
แต่มาถ้ามา
ช่วงนี้เมลอนจะยังไม่ลงค่ะเพราะ
ยังไม่ลง
ครับ
ว่า
ต้องหาช่ว
หาจังหวะต้องพักดินไว้สัก
งจังหวะ
อืม
ระยะหนึ่งถึงได้ลงได้
ต้องพักดินไว้โอเคครับ
เอามอเตอร์ไซค์ไปเลยไหม
เราไปชมสวนกัน
เติมมือฝั่งโดมพ้องเติมโคนก
อ่า
ไป
นานขนมเองพ้องกับบ้าน
วนนี้แล้วค่อยกลับ
ไปทางนี้ก่อนไหมไปทางนี้ก่อนแล้วค่อยวนนี่
โอเค
มานี้
ได้ครับผม ไป ตะเลงก็บรรยายเลยนะ
อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ของไอ้ผู้การภาค3แล้วก็ผู้กำกับ และผู้การบุรีรัมย์
อืม
เป็ดเข้าคนก็มีแต่คนใหญ่ๆเลยแต่ตอน
ครับ
จะเข้ามาร่วมโครงการชุมชนยั่งยืนค่ะ
นี้ยังไม่นี่ เป็นยัง
ครับ
ที่แพร่ระบาดของยาเสพติด
อืม
1 ใน
100 ตำบล
3 นะ1 ใน 3ของจังหวัดอ้อยของประเทศนั่นเนี่ย
ครับ ของประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ของประเทศไม่ใช่จังหวัดนะ
สุดยอดมากครับ
ของประเทศกำลังลุ้นกันอยู่
ของเขต3 เนี่ยนะ
รางวัลตัวนี้
อืม
ค่ะ
เอาเข้าไว้
อันนี้ก็จะมีประเมินทุกปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ปีนี้กำลังประกวดกัน
อ๋อประกวดกัน
ระดับประเทศ
อืม
เนี่ยหน่อไม้
ครับนี่หน่อไม้ครับสวยมาก
สวยมาก
เก็บได้นะ
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ครับ
ใครชอบแบบไหนก็คือเอาเลย
จะปลูก
ได้
ผักชนิดนั้นผลไม้ชนิดนั้นใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีต้นกล้วยต้นฝรั่งนะครับ ตอนนี้ จุดแรกที่เราเดินมา ครับ
ตอนนี้มูลค่าก็คือเยอะ
อืมครับผม
เขาเรียกว่าการอะไรนะยาย
ไหน
ไอ้ที่เขากำลังจะประเมินไอ้นี่นะน่าจะวันที่19นี่แหละ
อืม
ก็29 20
19จะถึงนี่
ครับ
อันนี้ต้นทุเรียนต้นแรกนี่
อ๋อทุเรียนนะครับนี่
ค่ะค่ะ
ปลูกได้แน่นอน
อ๋อ
อย่าว่าปลูกไม่ได้นี่
ครับ
ป่าทุเรียนปลูกได้ตัวบ้านเฮา
นี่นะ
ปลูกได้นะนี่บ้านเราไม่ธรรมดา
แต่มาดูซิว่าเขาจะกินผลไหมเนี่ย
นั่น
น่าจะ
ครับ
อันนี้โซนนี้ก็คือ11คนที่เขาอยู่ตั้งแต่รุ่นแรก
อืม ครับ
รุ่นแรกตั้งแต่
นี่คือรุ่นแรก
ก็คือมีคนดูแล11คน
หาบน้ำขึ้น ตั้งแต่หาบน้ำขึ้นมาจากนี่
ตั้งแต่รุ่นแรกก็คือกำลังจะพัง
ครับ
ก็
อืม
รุ่นแรกคือยังไม่มี
อยู่ได้
ครับมีอะไรบ้างครับตรงนี้
พลังงาน
ก็มี
เขาปลูกอะไรบ้าง
นั่นแหละที่เห็นเนี่ยคือทุกอย่างเลย
อันนั้น
แล้วแต่จะ
ต้นหอม
หอม
แล้วก็อันนี้จะเป็นเผือก
อ๋ออันนี้เผือกนะครับ
จ้าตรงนี้ก็จะเป็นกระชาย
อืม
ตรงนี้จะเป็น ขิงค่ะ
อ๋ออันนี้ขิง
ขิงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนั้นก็โหระพา
พืชผักสวนครัวนะครับ
ค่ะค่ะค่ะบวบข้าวโพด
อ๋อบวบข้าวโพด โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อครับไปดูว่า จะมีอะไรอีกก็คือ ที่นี่นี่จะไม่ใส่สารเคมีเลย นี่แหละครับ
คือรุ่นใหม่นี่เขาจะไม่ใส่เลย
ครับ
นี่แหละคือผักอินทรีย์
นี่นะครับถ้าใครที่อยากมาชมนะครับหรือว่าอยากมาซื้อผัก
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
ผลไม้ก็เข้ามาที่นี่ได้
อันนี้ปลูกได้นะรู้จักไหมอะไร
อะไรครับนี่
โกโก้นะ
อะโว
อ๋ออะโวคาโดเหรอ
นี่แหละมันนี่นะอะโวคาโด
นี่อะโวคาโด
อ๋อ
มีด้วยอะโวคาโดหัวน้องพี่น้อง
นี่แหละ
ไม่ธรรมดา
อันนี้ก็คือผักสาบ
ครับ อ๋ออีนูนนี่บ่
ครับแต่ตัวนี้เป็น
อ๋อนี่ครับผักอีนูนก็กำลัง
อันนี้เป็นสาวรส
เสาวรสหวาน
อันนี้สาวรสหวาน
อ๋อนี่สับปะรด
อ๋อ
ลูก
ผักกินู
กิโล250นั่นเนี่ย
กิโลละ
อ๋ออันนี้
กิโลละ
อือหือ
สับปะรดไม่ใช่ธรรมดา
250 นี่ของแท้ไหม
ครับ
อะไร
โอ้ย
นี่แหละของแท้
นี่
อะไรนะ
อันนี้ของแท้ครับนี่
นี่แหละ
จะเป็นผีเสื้อถ้าเขาไอ้นี่ไปก็จะเป็นผีเสื้อ
แม งบ้งแมงบ้ง
บุ้งอยู่กับผักอีนูนจ้ะ
นี่นะ
เนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ
ถ้าเขาไอ้นี่ไปเขาก็จะเป็นผีเสื้อ
อินทรีย์ของแท้
ปลอดแบบปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
ปลอดสารนะครับเนี่ย
ตัวนี้เองนะที่เป็นตัว
จ้าที่จะเป็น
ผีเสื้อ
ที่กินผัก
ผีเสื้อที่ตัวนี้แหละ
สวย
ตัวนี้จะโปรผักทำลายอีนูนใช่ไหมนี่
ก็จะกินใบ
กินไหม นี่แหละตัวกินใบ
ถ้าเราไม่อยากให้เขากินใบเราต้องหามดแดงมาเลี้ยง
ครับ อ๋อครับ
ค่ะมดแดงก็จะมากินพวกเขาตัวนี้แหละ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว
นี่แหละตัวอินทรีย์นี่แหละ
นี่ ครับ
อันนี้เขาก็
นี่แหละ
กิโลละ10 บาทนะนี่เขามาซื้อ
ครับ อ๋ออันนี้
ตัวนี้
มีคนมารับซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้กิโลละ3ใบเนี่ยกิโลละ3 บาท
ตะไคร้ โอ้ขายได้ทั้งหัวแล้วก็ใบ
ใบ
ใบก็ขายได้ด้วย
กิโลละ3 บาท
สุดยอดมาก
นี่เลยขนาดแต่ละคน
ครับ
จะไปชอบทำงาน
อันนี้เป็นต้นอะไรครับนะ
อันเผือกค่ะ
อ๋อเผือก อันนี้ก็จะเป็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกนะครับก็จะมีแต่ละคนดูแลแบ่งกันไป
แบ่งกัน
ตามที่ถนัดนะครับ
คนละหนึ่งงาน
คือโซนที่อยู่
คนละหนึ่งงาน
11คนที่อยู่รุ่นแรกเลย
ครับโอ้ยาวเลย
ครับ
คนละหนึ่งงานแล้ว
คือ 11 คนนี้เขาไม่ให้เลือก
ครับ
นอกนั้นก็เลือกหมด
อ๋อ
เลือกแล้วแต่ชอบ
แต่ทาง
แต่คนนี้อยู่ตรงนี้
โอกาสให้โอกาสคนที่อยู่ก่อน
<laughs> ครับ
อ๋อก็ให้อยู่ตรงนี้ก่อน
จ้า
อืม
น้ำก็คือน้ำพื้นดินทางนี้แต่ทางนู้นคือน้ำใต้ดิน
ครับ อืม
นี่แหละ คือพลังงานแสงอาทิตย์
ใช้โซลาร์เซลล์
อ๋ออันนี้คือโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะน้ำจากตรงนี้ขึ้น
อ่า อ๋ออันนี้คือโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับก็จะดึงน้ำจากสระใหญ่ นะครับ ดึงจากสระใหญ่ขึ้นมาพักในนี้ แล้วก็ใช้ใน
ย้ายตาม ตรง
อ๋อครับ
ใหญ่แล้วเราก็เปิดตรง
อืม
ก็คือ800 ลิตรใน
ครับ
ก็8,000 ลิตรอยู่กับถังใหญ่
ครับผม
ใช้อยู่กับไอ้นั่นงาน
อ๋อ โอ้นี่คือถ้าล้นใช่ไหมครับนี่
จ้ะ
ตัวนี้ล้น
ถ้าน้ำล้นก็จะไหลลงมาตามคลองที่ทำไว้นะครับ
ลงไส้ไก่
คลองไส้ไก่เขาเรียกว่า
อันนี้คือไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์
นั่นแหละใส่ท่อลงมา
ครับ
นี่แหละ
นี่ครับ แทงใหญ่แทงนี้นี่เก็บได้ประมาณกี่ลิตรครับนี่ ใหญ่มาก
ไม่มั่นใจนะ
แต่คือเพียงพอในแต่ละวันแน่นอน
เพียงพอ
อืม
นี่จะเป็นถั่วลิสงถั่วดินถั่วลิสง
อันนี้คือถั่วดินถั่วลิสงนะครับ
เพราะว่า
แล้วก็
ตัวน้ำเนี่ยถ้าเต็มปุ๊บมันจะมีลูกลอยตัด
ครับ
ก็คือกระจายไปทั่ว นี่คือลูกลอย
อ๋อ
มันจะมีลูกลอยอยู่ทั้ง
ครับ
นี่แหละหนึ่งงานก็หนึ่งคนหนึ่งองค์
ครับ
ค่าน้ำก็คือวันละ2 บาท
ไปอ้อมนู่น
อ๋ออันนี้คือนี่ครับ
นี่คือปลานี่ดูปลาวิ่งไปแล้ว
นี่ฝรั่งกิมจูเนี่ยลูกปลา
สวนฝรั่งกิมจู
ดูปลาวิ่งไปนะ
อ๋อในนี้ก็เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับ
ปลา
ดูเป็นคลื่นเลยไป
สระจะมีสระอยู่ตรงกลางตรงนั้น
อืม
ใครเป็นคนเลี้ยงปลานี่
ก็คน
อู้ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย
ปลา
อ๋อปลาก็จะเป็นของ
เนี่ยคลื่นใหญ่เลย
วันที่แพทย์โอสโวมาก็ให้ทำปลากรม
ตรงนี้ก็เป็น
เอามาลงตรงนี้
ฝรั่งกิมจูนะครับปลอดสารพิษครับผม
รุ่นแรกอู้ดกมากๆ
ดกมากครับดกมาก
อันนี้หลายๆต้นเป็นจะวายไปของมัน
นี่แหละคืออินทรีย์
ไปเจอของโดม
ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อเลยอ๋อตรงนั้นก็มีโซลาร์เซลล์อีก
จ้ะตรงนั้นเป็นสระตรงนั้นจะเป็น
เราไม่เดินทั่วหรอกมันเยอะ
ไม่ทั่วใหญ่เกิน
จ้ะมันใหญ่
ใหญ่เกิน
<laughs> ครับดูคร่าวๆนะครับ
อ้อม
ปลาที่น่ะปลาบัว
โอ้ปลาใหญ่นี่เลี้ยงปลาอะไรครับนี่
อันนี้ปลา
ปลาตะเพียนปลาช่อน
อ๋อ
ปลานิล
ครับ
พอมันโดนน้ำใหม่มันจะขึ้นมาข้างบน
ครับ โอ้นี่ปลาเป็นแต่โตดีนะนี่ อันนี้โซลาร์เซลล์ตรงนี้นี่ดึงจากไหนครับนี่
อันนี้ใต้ดิน
อ๋ออันนี้คือเป็นน้ำบาดาล
น้ำบาดาลต้องขึ้นมาพักแล้วก็ค่อยใช้ไม่งั้นน้ำมันจะเก็บ
ครับ อืม ที่นี่นี่ถือได้ว่าเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ
การทำปุ๋ย
การทำปุ๋ยการทำ
การเกษตรไม่ว่าทำปุ๋ยทำ
อย่าง
ฮอร์โมน
ครับ
ทำชีวพันธุ์ก็คือ
ทำ
80% น่าจะรู้
ครับ อืม
ไตรโคโดมา
พวก
บิวเรียเขา
ไอ้นี่นะ
ครับ
ทำเป็นอย่าง
อืม
เนี่ยเขาจะหมักปุ๋ย
นี่ก็คือหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋ออันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง
มัน
อันนี้แต่ก่อนก็คือเขา
เนี่ยครับข้างหน้า
เจ้าของเขาออกไปแล้วแต่ผมดูแลแทน
อ๋อดูแลแทน
พอเขากลับมาก็ให้เขาทำคืน
ครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
เนี่ยเขาจะหมักปุ๋ย
อืมอันนี้คือต่างคนก็อย่างเจ้านี้ก็คือเขาก็หมักไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็คืออินทรีย์เนี่ยไม่จำกัดว่าทำแบบนู่นแบบนี้หรอก
ครับ
ก็คือแล้วแต่
อยู่ที่ความถนัดของเรา
ความถนัดก็แต่
อืม นี่นะครับ อันนี้คือเก็บไปแล้วยังครับนี่ เก็บไปแล้วเนาะ
ตอนนี้
เขาจะเก็บช่วงเช้าค่ะ
น่าจะนะ
อ๋อเก็บไปแล้วช่วงเช้า
ช่วงมีช่วงหนึ่งเจ้าของเขาว่าเขาจะหยุดทำผมเลยว่าไม่ต้องออกหรอกเดี๋ยวผมดูแลให้กลับมาก็คือเขาทำต่อ
อ๋อ ครับผม ทำต่อเลย
นั่นแหละ
โอ้ดีนะแบบตะเลงมาดูแลแทนเขา
นั่นเลยมีอยู่3สวน
ไม่งั้นนี่เสียเลย
เสียเลยเสียสิทธิ์ไปเลย
ครับ เสียสิทธิ์
นี่แหละคือความถนัดของแต่ละคนใช่ไหม
ครับ
ดู
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยใครถนัดอะไรก็ ทำในสิ่งนั้น
นี่แหละก็เป็นโซนแล้วก็
ครับ
เก็บน้ำก็วันละ2 บาททุกวัน
อ๋อค่าน้ำวันละ2 บาท
จ้ะค่าน้ำวันละ2 บาท
วันละเอาไว้ซ่อมบำรุงไง
โอ้2 บาทนี่ผมว่าชิลเลย ใครปลูกก็คือขายได้คนนั้น
ได้เท่านั้นเลยก็คือ
อ๋อ แล้วอย่างค่าที่นี่ต้องเสียไหมครับ
ค่าที่ก็คือเสียค่าน้ำ
ไม่
อ๋อแค่2 บาท
2 บาทต่อวัน
โอ้โห
แต่ว่าเราจะเก็บเป็นปี
ครับ
ปีหนึ่งเราเก็บ
เป็นปี
โอ้อันนี้ก็ บาดาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
โซลาร์เซลล์นี่มีกี่จุดครับใหญ่ๆแบบนี้
มีอยู่ 3 จุด
อ๋อ3 จุดโอเคเราเห็นครบแล้ว
เป็นใต้ดินอยู่2
ครับ
นี่อันนี้จะเป็นสวนใต้ดิน
แล้วก็พื้นดินอยู่1 ไอ้
อืม
submerse กำลังเปลี่ยนประมาณ10 ปีกำลังเปลี่ยน
ครับโอ้ใช้ได้นาน
อยู่ประมาณ10 ปี
ของผมในปีเดียวเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งรอบ
จะเป็นดอกกระเจียว
อ๋ออันนี้ดอกกระเจียวป่าบ้านเราใช่ไหมครับ
จ้าดอกกระเจียวป่าบ้านเรา
นี่แหละ
อืมนี่ครับอย่างพืชนี่พืชที่ปลูกในที่นี้เนี่ยครับ ประมาณกี่ชนิดคร่าวๆนับไม่ถ้วน
30-40 ชนิดก็ได้นี่ในตัวที่ทำให้ดินดีที่สุดเลย
ครับ ครับ
หญ้าเฟก
หญ้าแฝกกันดินถล่มด้วยนะครับ
หญ้าเฟกเนี่ยถ้าดินด้านดินอะไรเนี่ยมันจะแทงไป
อ๋อมันปรับด้วยใช่ไหมครับ
ไม่คือมันแทงดินไป ได้2 เมตร
อืม
รากไอ้หญ้าไอ้นี่นะ หญ้าเฟกเนี่ยพอมันแทงไปถึงไอ้นู่นปุ๊บมันจะเป็นรูเหมือนไอ้ ไอ้
มันจะทำให้ดินร่วนขึ้นเนาะ
นี่นะเหมือนอะไรนะเขาเรียกมดที่มันเจาะไปนะประมาณ2
ครับ
เมตร
อืม
แล้วไอ้ ตัวสารอาหารก็เข้าไปได้
ครับ
พอเข้าไปได้ปุ๊บ มันก็เป็นปุ๋ย
อ่า
นี่แหละ คือตัวนี้ดีมาก
เออหญ้าแฝกมันมีประโยชน์มากนะครับ
นี่ของพ่อหลวงนี่
หลายอย่างเลย
สุดยอดเลยของยา
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโดมเนาะ โดมตรงนี้ก็จะมีเชือกนะครับถ้าสังเกตนะครับจะมีเชือกตรงนั้นเอาไว้ปลูกเมลอนนะครับ เมลอนนี่คือพักดินอยู่ในช่วงพักดินใช่ไหมครับ ระหว่างพักดินก็จะมีผักเขาเรียกว่าผักอะไรนะครับ
สลัด
ผักสลัดเนี่ยครับ
สลัดทุกชนิดของนอก
สลัดทุกชนิดของประเทศนอกนะครับเอามาปลูกที่นี่
ศูนย์เรียนรู้ของไทยนะแต่ปลูกผักมีแต่ของนอก
ครับ เนี่ยแหละแต่ว่าผมเคยมาซื้อครั้งหนึ่งนะอร่อยมากครับ
จ้าใช่กรอบ
คือแบบปลอดภัยกรอบมาก
จ้ะ
อันนี้เป็นผักอะไรครับนี่
อันนี้สลัด
นี่แหละ
อ๋อสลัดเหมือนกัน
สลัดคอร์สมอสคอร์สอะไรเดี๋ยวผมไม่ค่อยเห็น
เขายกระดับความก้าวหน้าเห็นไหมเขาปลูก
อืม
ใช่
สุดยอดเลย
ลอยฟ้า เขาปลูกผักลอยฟ้า
เขาปลูก
<laughs> นี่ครับ
30 วันเขาก็ได้เก็บ25 วันเขาก็ได้
นี่แหละ
อืม ถือว่าเป็นต้นแบบได้ดีมากๆสำหรับใครที่อยากทำเกษตรนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีก็
ไม่
เก็บผลผลิตได้เนาะ
ครับผม
กำไรเยอะด้วยถ้าใช้สารเคมีก็ต้นทุนก็สูงทุกวันนี้
ต้นทุนสูง
ครับ
นั่นแหละ ผมปลูกถั่วแค่นิดเดียวเองกำไรก็อยู่ทีละหมื่น
อืม ครับอัน
กว่าบาท
ครับ
นี่แหละดูสลัดของเขาแต่มัน
รอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ไหน
ถั่วที่ว่า
อ๋อถั่วผมปลูกปีหนึ่งสองรอบ
อืม
รอบหนึ่งก็อยู่มันรอบละหมื่นกว่าบาท
ครับ
ต่องานนะไม่ใช่ไม่ได้มันได้เยอะ8
ครับผม
ร่อง
ครับโอ้
8 ร่อง
ก็ปีหนึ่งก็นู่นแหละเกือบ200,000
โอ้ไม่ต้องพักดิน
<laughs> ต้องพักดินก่อน
ครับผมเหมือนเราต้อง ไอ้นี่แหละเหมือนคนแหละเนาะ
อืม ครับ อย่างไอ้นี้คือเป็นการเตรียมดิน
ครับเขาเตรียมดิน
ส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างครับนี่
ก็มีปุ๋ยเกล็บดำเกล็บขาว
อ๋อเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นร่องน้ำ
ครับผมเขาจะเลี้ยงแหนแดง
อ๋อเลี้ยงแหนเลี้ยงแหนแดงนะครับ โอ้โหได้แบบประโยชน์สองต่อเลย
นั่นแหละ
พื้นที่ โอเค
นี่แหละ
ไหนที่สนใจนะครับอยากมาดูเกษตรอินทรีย์ที่นี่ ก็สามารถมาดูได้ขอพิกัดอีกรอบครับตะเลงครับ
บ้านห้วยเสลาหมู่
บ้านห้วยสะเหลา
2ตำบลหนองบอน
โอเคครับ
อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์
โอเคครับถ้าใครสนใจนะครับอยากมาดูก็ มาที่นี่ได้นะครับผม
ไม่งั้นก็ติดต่อไอ้ประธานก็ได้ประธานหรือ
แล้วก็
ไอ้ผู้ใหญ่จรัส
ครับอ๋อผู้ใหญ่จรัสเนาะ
ผู้ใหญ่จรัสทางเงิน
ครับผม
ทางด้านหน่วยงานราชการ
ครับ
ก็ติดต่อได้
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก FC ทุกคนนะครับฝากกดติดตามช่อง เสี่ยเอ็ม Official นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ